เฮ้ย อยู่นะเว้ยทำอะไรเห็นนะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วว้าย <laughs>
เยลลี่ซื้อไข่หน่อย
ว่านี่ใครมาตอนนี้วะเนี่ย เอาไงวะ <laughs>
เจลลี่
ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้น้ำน้ำดับไฟน้ำไฟดับไฟ โหนี่ แกล้งเราอีกแล้วนะ
ก็หลับลึกทำไมอ่ะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น
แล้ววันนี้เอาอะไรอ่ะ
เอาไข่สิบฟอง
สิบฟอง
อืม
ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่ก๊อฟเอาไข่ใส่ถุงให้ลูกค้าหน่อยสิ
ได้จ้ะ
ปวดคอแปลกๆอ่ะ
เอากี่ฟองนะจ๊ะ
สิบฟอง
แล้วนี่ซื้อแค่ไข่เหรอ
ใช่
เอ้ยซื้ออย่างอื่นไปด้วยดิ
อะไรอ่ะที่บ้านก็มีหมดแล้วอ่ะ
ซื้อซื้อไปเถอะร้านฉันจะได้เงินเยอะๆ
อ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะหกสิบห้าบาท
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เงินเหรียญมันหายไปไหนหมดอะ เฮ้ย เฮ้ย
ลองหาดิ
ตายแล้ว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 เงินเหรียญฉันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อะไม่เหลือสักบาทเลยอะ พี่ก๊อฟ
เออ
พี่เห็นเงินเหรียญฉันไหมฉันเอาไว้ในเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยมันหายไปไหนหมดอะ
เออ พี่ไม่เห็นเลยอะไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
มันจะไปหล่นที่ไหนอะ มันหายไปไหนเนี่ยเมื่อเช้าฉันยังทอนเงินเหรียญให้ลูกค้าอยู่เลยนะ
พี่ว่าลองหาดูดีๆไหมมันอาจจะ หล่นอยู่แถวร้านเรานี่แหละ
วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
เอางี้เอางี้ เดี๋ยวฉันเอานมเปรี้ยวสองขวดแล้วกันแกจะได้ไม่ต้องทอนอืม
ขอบคุณนะ
ไปแล้วนะ
เงินเหรียญมันจะหายไปไหนได้วะ หัวจะปวด
เอานะใจเย็นๆก่อนค่อยๆคิดก็ได้ลองนึกดูดีๆ นะ
อืม งั้น เดี๋ยวเขาลองหาแถวนี้ดูแล้วกัน
เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปทิ้งขยะก่อนเนาะดูดิมันล้นถังแล้วอะ
ค่ะ หายไปไหนวะเนี่ย มันไปหล่อนอยู่ที่ไหนวะ หลังก็ปวด
เดี๋ยวมานะ
อืม
โอเควาจ๋าพี่กำลังจะไปหาแล้วนะ ปิดจอบ ที่รักพี่มาแล้ว
มัวทำอะไรอยู่เนี่ยฉันรอจนเมื่อยไปหมดแล้วนะ
โอ้ยที่รักอย่าเพิ่งโกรธพี่สินี่ พี่มีอะไรมาให้ด้วย
คุกกี้ วันนี้วันเกิดเขานะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้คุกกี้ด้วย
รักอย่าเพิ่งวีน เปิดดูก่อน <laughs> เป็นไง ชอบไหม
ชอบ
ผู้อ่านแล้ว
ชอบก็บ้าแล้วแสนเงินแค่เนี้ยเขาจะเอาไปซื้ออะไรได้
<laughs> เฮ้ย โอ้ยที่รักที่รักอย่าเพิ่งงอนพี่สิ รู้ไหมเนี่ยกว่าพี่จะได้เศษเหรียญพวกนี้มาเนี่ย ยากแค่ไหนอ่ะ ปลาทิ้งปลาขว้างอย่างนี้
เขาไม่สนหรอกนะว่าพี่จะได้เศษเหรียญพวกนี้มายังไงแต่ที่แน่ๆคือพี่ต้องซื้อกระเป๋าชาแนลใบใหม่ให้เขาแล้วถ้าพี่ไม่ซื้อให้เขานะเราก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้ว
โอ้ยครับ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 พี่รู้แล้ว ที่รักก็รู้เนี่ยว่าเวลาที่รักอยากได้อะไรอ่ะพี่ก็หามาให้ได้ตลอดอ่ะแต่ตอนเนี้ย ขอเวลาให้พี่ได้ไหม
ถึงพรุ่งนี้เช้าเท่านั้นนะไม่งั้นแล้วก็เราก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้ว
เอา ที่รัก ที่
เอาลูกค้า จะซื้ออะไรเลือกได้เลยนะคะ
ก๊อฟอยู่ไหมคะ
รู้จักพี่ก๊อฟด้วยเหรอคะ
มาได้ไงวะ
เออถามหาพี่ก๊อฟมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ้าว มาได้ไงเนี่ย
ก็มาหาพี่ยังไงล่ะ
พี่ก๊อฟคะ นี่ใครเหรอคะ
อ๋อเขา
แฟนพี่ก๊อฟค่ะ
แฟน แฟนเหรอ
คือ <laughs> คือว่า
ก็บอกเขาไปสิว่าเราคบกันมานานแค่ไหนแล้ว
คือมัน <laughs> คือมันอย่างนี้นะเยลลี่คือเรื่องเนี้ยพี่กะจะบอกเยลลี่อยู่แล้วอะแต่ว่าตอนเนี้ยเยลลี่ช่วยฟังพี่ก่อนได้ไหม คือพี่ พี่อยากมีโลกใบที่สองอะ
อะไรนะ โลกใบที่สอง นี่พี่กำลังขอฉันมีเมียน้อยเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้อะคือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่อยู่กับเยลลี่อะพี่รู้สึกว่าพี่ขาดอะไรไปบางอย่างอะ แล้วพี่ก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้เยลลี่รู้เลยนะซึ่งการที่พี่ทำอย่างเงี้ย คือเยลลี่เข้าใจไหมคือพี่ไม่อยากให้เยลลี่เหนื่อยอะ เยลลี่เข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจ เข้าใจว่ามันเป็นเหตุผลของผู้ชายเห็นแก่ตัวไง
โอเคพี่ยอมรับว่าพี่เนี่ยมันเห็นแก่ตัวแต่สิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พี่ตามหามานานเลยนะ
ถ้าพี่ต้องการแบบนี้ตั้งแต่แรก แล้วพี่จะมาแต่งงานกับฉันทำไมอะ
โอ้ยอย่าหัวโบราณไปหน่อยเลยสมัยเนี้ยใครๆเขาก็มีโลกใบที่สองทั้งนั้นแหละ
หรอ เรื่องอะไรแบบเนี้ยเธอคงชอบมากเลยสินะ
เยลลี่ พี่ขอโทษนะ อ่ะเอาเป็นว่าพี่ขอโทษละกันที่รักษาคำพูดของพี่เนี่ยในวันแต่งงานของเราสองคนไม่ได้อะแต่ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็รักเยลลี่เสมอมาเลยนะเยลลี่รู้ใช่ไหม
พี่พอสักทีเถอะ เอาตรงๆเลยนะ มันไม่มีผู้หญิงคนไหนเขารับได้หรอกนะ ที่คนที่เรารักมาขอมีโลกใบที่สองอะ
โอเคโอเค พี่รู้แต่ว่า พี่ก็ทำมาขนาดนี้แล้วว่าแล้วมันแก้ไขอะไรได้เหรอเอาตามนี้ไหมล่ะ ก็เอาตามนี้เนาะ
ได้ งั้นพรุ่งนี้เช้าเราไปเจอกันที่อำเภอ ฉันไปหย่ากันให้มันจบๆ
โอ้ย strong มาก งั้นพี่กอฟอ่ะเขาขอนะ
ถ้าเธออยากได้มาก เธอก็เอามันไปเลี้ยงเองเลย ออกไปจากร้านฉันได้แล้วออกไป
ไปกันนะคะเบบีคนที่เขาไม่ได้มีโลกใบที่สองแบบเราอ่ะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่ามันมีความสุขขนาดไหน
จ้ะ เยลลี่ ถ้ามีโอกาสเนี่ยพี่ก็อยากให้เยลลี่กลับมาอยู่กับพี่นะ
ออกไป
ความรัก เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนที่สุดในโลก เราทำได้แค่ ดูแลวันเวลาที่มีอยู่อย่างดีที่สุด รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ได้ ต่อให้มีคู่ เราก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น เยลลี่ซีรีส์